โกมุนยองหนาวไหมครับ
โกมุนยองมันรุ่นเหลนแล้วมั้งตัวเท่าเมี่ยงนี่แม่โกมุนยอง
ก็ดี อ้าวเอวเล็กๆไปก็ไม่ค่อยดีก่อนนี้ค่อยเต็มมือหน่อยเห็นไหมนะ
เดี๋ยวงานเข้าไปกอดใครว่าเต็มมือ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกษียณสำราญนะครับกับลูกโตกับแม่โอนะครับวันนี้เราเป็นการเปิดกรุผ้าพันคอ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องผ้าพันคอเพราะว่าวันก่อนที่คุณแม่เปิดกระเป๋าคุณแม่ใช่ไหมแล้วคุณแม่มี item ก็คือผ้าพันคอเนี่ยหลายๆคนก็ถามเข้ามาอ้าวก็อยากจะเห็นผ้าพันคอ
คือผู้หญิงเนี่ยนะมันต้องมีผ้าพันคออยู่แล้วเอาไว้ใช้แต่งตัวเป็น prop ได้
แล้วมันกันหนาวได้จริงๆไหมครับ
มันก็ช่วยได้
มันกันกันเฉพาะส่วนนี้มันก็ไม่เห็นกันข้างล่าง
เอาแค่คอนี่แหละเพราะว่าบางทีมันเย็นไง
คืออย่างผู้ชายเราก็มีแค่แบบผืนสองผืนนะแต่แบบเราไม่ค่อยใส่หรอกเราก็แบบเวลาไปเมืองที่อากาศหนาวเราก็ได้ใช้แต่อยู่ที่นี่เราไม่ได้ใช้หรอกแต่ผู้หญิงได้ใช้แน่ๆ
ผู้หญิงเนี่ยไม่มีอะไรมากเสื้อพื้นๆก็เอามาใส่ได้พันคอเสร็จใช่ไหมแดดมันแรงใช่ไหมเราใส่หมวกไม่ได้เดี๋ยวผมเรายุบเราก็ต้องเอาผ้าบางๆอย่างนี้นะ
อืม อ๋อ
นี่แล้วก็ปิดไปเสร็จเนี่ยฝ้าไม่มี
อ๋อคือนอกนอกจากทำให้ผมไม่ซีบแล้วก็ทำเป็นบังหน้ากัน
อ่า เออ
ยูวีด้วย
นี่ไงกันแดดได้
คำถามแรกเหมือนการเปิดกรุทุกครั้งของคุณแม่ครับก็คือ item ไหนที่นานที่แบบนานที่สุด
ว่า ส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีแต่ผ้าพวกเนี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
แคชเมียร์บางๆแค่นี้ก็เก๋ละ
อ๋อแล้วสี
ต้องมีทุกสี
แล้วสีแดงเลยรุ่นแม่แม่รุ่นพี่ๆเนี่ยเวลาไปกินข้าวหรืออะไรส่วนใหญ่จะชอบมีผลนี้
ใช่เพราะบางที่เขาเปิดเย็นอ่ะพอเย็นพอคนผู้ใหญ่มากๆมันทนไม่ไหวไงก็ต้องมีผ้าพันคอพวกอย่างเงี้ยนานมากแล้วอันนี้มียี่สิบกว่าปี
แล้วผ้าบางๆที่แบบเนี่ยที่เขาชอบใช้พวกนี้คืออะไรครับ
เพราะว่าอย่างนี้ไงเขาแบบว่าวันที่อากาศมันสบายๆไงเขาก็
มันสบายๆแล้วมันต้องใส่ผ้าพันคอครับ
อ้าวเขาใส่เสื้อพื้นกันใช่ไหมเขาก็ต้องให้มันมีลายนิดนึงวันไหนทะเลาะกันเขาแค่ปิดหน้าอย่างนี้ก็ได้เขาไม่อยากให้เราเห็น
ผ้าพันคอเขาต้องเอาให้ครบสีครับส่วนใหญ่ผมไม่เห็นว่าจะมีอะไรแตกต่างกันเลยแต่แค่คนละสีเท่านั้นเอง
อันเนี้ยซื้อไว้เนี่ยให้ของขวัญปีใหม่เนี่ยเนื้ออะไรไม่ออกก็ให้ผ้าพันคอผู้ใหญ่เงี้ยง่ายสุด
อ่า อ๋อใช่
แล้วมันเป็นอะไรที่ดูดีอ่ะเราก็จะซื้อเผื่อไว้เลยวันนี้ก็หยิบไปให้คนนั้นให้เขาไปมั่งเขาให้เรามามั่งอะไรอย่างนี้
อ่า อ่านี่ขนาดให้เขาแล้วนะแต่สีเรียงพอดีเป๊ะเลยตามเฉดเลย
อันนี้ก็มีเพื่อนให้มาเพื่อนไปเที่ยวเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ยอาจจะโชว์อันนี้นะคะอันนี้แฟนคลับโตเขาทำมาให้เปียโน
อ๋อ
เวลาไปเที่ยวเท่มากเลยนะ
มีอย่างนี้หลายผืนเลย ส่วนใหญ่คุณแม่เป็นคนเก็บครับเพราะว่าผมเขินนะครับ
ไม่ต้องเขินเลยทำอย่างอื่นไม่เห็นเขินเลย
ไม่รู้มันเขินนะครับก็เลยผมใส่ชอบใส่สีบนพื้น
เหรอที่เดิน จูงมือไม่เขินเดินหิ้วกระเป๋าไม่เขิน
โอ้ยเดินโอบเอวยิ่งไม่เขินใหญ่เลยสบาย ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้พูด
โอบมาแล้ว
แต่โตมีอย่างเงี้ยหลายผืนแล้วโตเก็บไว้เพราะว่าอันนี้คือความลับอย่างนึงคือผมเป็นคนใส่ผ้าพันคอตอนนอนครับคือเวลานอนถ้าเกิดคุณใส่ผ้าพันคอมันทำให้ตรงนี้อุ่นไม่งั้นบางทีก็ตื่นมาแล้วคอแห้งแล้วมันจะไอถุงเท้าก็ต้องใส่ก่อนนอนครับสภาพเวลาของใส่ตอนนอนนะมันแบบมันจะยุ่ยๆยิ่งยุ่ยยิ่งนิ่มก็เลยเอามาโชว์ไม่ได้
อาจจะเป็นผืนพิเศษ
ผืนพิเศษที่ปกติตอนนอนผมก็ไม่ค่อยได้พันเองมีคนอื่นพันให้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดล้อเล่นมองแรงมากเลยเมื่อกี้เล่นจริงเมื่อ
นอนบ้านไหนเหรอเนี่ยนอนบ้านไหนเหรอจ๊ะ
เมื่อกี้ไอ้ ก็นอนอยู่ที่นี่แหละ
แต่นอนกี่โมงไม่รู้ค่ะแม่หลับไปแล้วสี่ทุ่มอ่ะ
ใช่โอ้แค่กลับมาตอนตีห้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแค่นั้น
บอกแล้วว่าอย่ากลับดึก
ไม่ได้กลับดึกเลย
กลับเช้ามันเลย
เวลาไปเที่ยวที่เมืองนอกคุณแม่ชอบเอามาวางอย่างเงี้ยอันนี้ดูเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มากเลย ผู้ชายใส่ง่ายก็ใส่แค่นี้เลยนี่ไงอย่างนี้ฮะ นี่เลยจบเลยอย่างเงี้ยอุ่นด้วย
มันก็ได้พันได้หลายแบบแล้วแต่จะชอบเนาะ
เคล็ดลับการเลือกผ้าพันคอครับก็คือ
เลือกสีก่อนเลยสีไหนชอบสวยสดไว้ก่อนเลยเพราะถ่ายรูปออกมาแล้วสวย
พอเราแต่งตัวพื้นๆอ๋อเราแต่งตัวพื้นๆแต่ผ้าพันคอมันเพิ่มสีให้
ใช่ ใช่เวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกดูสิส่วนมากเขาจะมีผ้าพันคอถ้าเราไปอากาศหนาวมากๆอะไรเงี้ยเราไปใส่อย่างนี้มันก็จะยิ่งเย็นเนี่ยมันก็กลายเป็นเย็นใช่ไหมเราก็ต้องใส่หนาๆนี่อย่างนี้เลยนี่
ไม่ได้เราก็ต้องใส่แบบที่เป็น นี่คืออะไรเนี่ย
เป็นโดนัทเนี่ยใส่คอลงมาแบบ
อ๋อเหมือน
คอแข็งเลยรัสเซียเที่ยวที่แล้วเนี่ยต้องอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าอย่างนี้เอาไม่อยู่
เขาบอกว่าให้คุณแม่พันให้ดูหน่อยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวผมเสียเดี๋ยวผมยุบ บางครั้งมันต้องวิงวิงนะ
ต้องอะไรนะครับ
อย่างนี้วิงวิงนิดนึงแบบนี้
อ๋อ
เก๋ๆ
แต่จริงๆแล้วผ้าพันคอนะผมว่าสีสันอย่างเงี้ยสวย
ใช่มันต้องมีสีสันซื้อทั้งทีต้องซื้อสดไปเลยอย่าไปซื้อทึมๆมืดๆ
ใช่ครับเชื่อครับเชื่อครับ
ถ้ากล้าๆก็ใส่ไปเลยสีสด
ซื้อสีสดก็ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อใส่เองซื้อให้แม่
ๆซื้อให้แม่แต่แม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะขอบอก
ให้คุณแม่ลองแนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากจะแต่งตัวแบบมีผ้าพันคอเป็นอ c เซสซอรี่เนี่ยตอนนี้เขากำลังฮิตไปทะเลกัน
ไปทะเลหรือไปทะเลอย่างนี้ดีกว่าผ้ามันไม่ร้อนลมมันยังเข้าได้เห็นไหม
ผ้ามีดูตรงไหนเนี่ย
นี่ไงก็เนี่ย เป่าสิ เนี่ย
อ๋อโอเคมีรูครับ
อย่างเงี้ยไปทะเลได้เพราะว่ามันเย็น ตบ <laughs> ผ้าอย่างนี้ก็ไปทะเลได้เบาๆพิ้วๆหน่อยเนี่ยสาวก็จะแบบอืมนิดนึง
เบาพริ้วๆ ของท่ามีเหมือนนี้ตัวขอ slow motion ทีหนึ่งขออีกที
ทะเล
ใช่ใส่นี่นะไปทะเลคุณแม่ใส่นี้แล้วคุณแม่ก็ใส่แบบเสื้อกล้ามนิดนึงกับใส่กับเนี้ยพอดี
โอ้ไม่กล้าใส่อ่ะ
ถ้าอยู่ในเมืองแบบไปไปดินเนอร์ไปกินข้าวอะไรเงี้ย
ไปดินเนอร์กับลูกเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไปดินเนอร์กับลูกเราก็เบาๆ
เบาตรงไหนเนี่ย เบาตรงไหนเนี่ยครับ
เออวันนี้ไปกินด้วยที่นี่เขาเปิดแอร์เย็นมากเลย
ใช่
เราก็ต้องนิดนึง
เกือบเสยหน้าผมเมื่อกี้อ่ะ
นี่ไง อย่างนี้ไงแต่ว่ามันดูแพงขึ้นมาทันทีเห็นไหม
ดูคุณนายเลยนะแล้วถ้าเกิดไปเมืองนอกเอาแบบญี่ปุ่นแล้วกันเย็นๆนิดๆนิด
อ๋อญี่ปุ่นเหรอไม่ยากเลยเย็นๆนิดๆญี่ปุ่นสบายนี่เลยเอ๊ะหยิบแต่สีแดงฮะ
ๆญี่ปุ่นก็ชอบสีชมพูอะครับ
เปล่าแม่ชอบ
อ๋อ
นี่ไงง่ายๆเนาะนี่บังแดดอีกต่างหาก
นี่แหละนี่คือผ้าห่มอะครับ
นี่ อันนี้สมัยก่อนซื้อเพราะอะไรรู้ไหมเอามาคลุมโต๊ะ
อีกเหตุผลหนึงของการซื้อผ้าพันคอที่ดีก็คือ
ใช่ใช่
ลายสวยมาคลุมโต๊ะได้
นี่ไง โต๊ะกลมเรานี่คลุมไปหรือโต๊ะเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะห้อยแบบ อ่า
แล้วอย่างนี้เราเคยซื้อผ้าคลุมโต๊ะมาพันคอไหมครับ
ไม่เคย วันนี้ไปหนาวหนาวไปแบบว่า
อืม
นี่ไงมันก็ได้อีกแบบนึง
ร้านนี้คล้ายๆผ้าเช็ดตัวตัวเลย
เสียราคา ตุรกีที่ตอนนั้นไปกันทุกคนเขาก็ซื้อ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 นี่ไงนี่ไงตุรกี
เขา ไปเวลาไปเที่ยวตุรกีครับเขาก็พาเราไปดูคล้ายๆแบบร้านผ้าพันคอหรือว่าเครื่องหนังอะไรนี่เนี่ยเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีเป็นแฟชั่นโชว์มาดูเนี่ยผ้าพันคอนะเขาประกบเลยเขาล็อกประตูด้วยคือยังไงก็ซื้อ
เอาประกบเลยอะ สนใจผืนไหนเอาไปให้ใครไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่
เพราะโตซื้อให้หมดแล้ว
ไม่เคยซื้อซื้อไม่เป็นผ้าพันคอไม่เคยอย่างอื่นก็ไม่เคยซื้อให้คนอื่นไม่เคยแล้วผ้าพันคอครับวิธีการดูแลรักษาคือยังไงครับ
อุ้ยซักมือสิคะถ้าผ้าอย่างนี้ต้องซักแห้งเขาเขานานๆแม่พับเฉยๆไว้ในลิ้นชักไม่ต้องเข้ากล่องเพราะกล่องมันล้นไป
แล้วเวลาเก็บปุ๊บมันต้องเก็บใส่แบบถุงให้กันฝุ่นมาก
อย่าขยุมอย่างนี้เข้าแล้วกันมันก็จะยับก็พับเขาหน่อยให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม เอามันจะยับ ขยันเอามาใช้บ้างสับสับสีไป
ใช่กันแดดได้กันฝนได้
อืม ได้ทุกวัยเลยฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ได้ทุกวัย
วัยรุ่นวัยเด็กหรือว่าวัย
ผู้หญิงต้องมีทุกคนน่ะผ้าพันคอ
รุ่นใหญ่ ต้องเก็บไว้ทั้งหมดนี้นะครับคือการเปิดกรุผ้าพันคอของคุณแม่โอ๋นั่นเองนะครับพอมาได้คุยกับคุณแม่เนี่ยอย่างแรกที่ผมรู้เลยคือว่าแบบนี่มันคือของสะสมของเขาจริงๆอ่ะบางผืนก็ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วซื้อแล้วใช้แล้วเก็บดูแลรักษาอย่างดีมาเรื่อยๆสีนี้อ่า
ชุดนี้เราควรจะต้องใส่กับลายเนี้ยเราก็มีอันเก่าก็ดึงออกมาใช้เพราะมันใช้ได้ตลอดนะพวกเนี้ย
ค่อยเก็บไป คือเป็นอ c เซสซอรี่ที่
ใช่
ใช้ได้ตลอดกาลของผู้หญิง
ใช่ใช่ครับ
วันนี้นะครับเกษียณสำราญนะครับต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอให้สวยวันสวยคืนนะครับ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะถ้ายิ่งมีอายุก็ต้องสวยค่ะต้องดูแลตัวเอง
ยิ่งดูแลยิ่งสวย ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
วิธีเน็ตไอดอลนะครับผมแล้วเจอกันคราวหน้านะครับอย่าลืมนะครับอยากเห็นเราพาไปเที่ยวที่ไหนเขียนมาข้างล่างนะครับตอนนี้เรามี plan ว่าคุณแม่อยากพาตัวไว้เดินเที่ยวตลาดโน้นตลาดนี้อะไรนะครับอยากให้ไปตลาดไหนนะครับเขียนมาข้างล่างหรืออยากให้ไปชิมที่ร้านนี้ที่ร้านนี้ของคุณอะไรเงี้ยเขียนมาบอกข้างล่างนะครับเราจะได้พาไปเที่ยวนะครับวันนี้โตกับแม่โอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ